ในโลกทุกวันนี้คนส่วนใหญ่หลงไหลกับความสำเร็จที่ฉาบฉวย หลงคิดว่าถ้าฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้เดี๋ยวนี้ ถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องเร็วแรงและดัง และถ้าช้าแปลว่าแพ้ แต่ความจริงแล้วโลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เร็วที่สุด แต่อาจให้รางวัลกับคนที่นิ่งที่สุดและทนได้นานที่สุด เพราะอะไร เพราะเส้นทางของความสำเร็จจริง ๆ นั้น เต็มไปด้วยความเหนื่อยหน่ายความน่าเบื่อความเจ็บปวด และการผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่ไม่มีความอดทนจะพังตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แต่คนที่มีความอดทนแม้จะไม่เปล่งประกายตอนแรก แต่จะเปล่งพลังในตอนจบ ความอดทนไม่ใช่คุณสมบัติของคนอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าของคนที่เลือกจะไม่รีบเร่งตามกระแส คนที่ฉลาดรู้ว่าการทนรออย่างมีสติคือกลยุทธ์ที่ทรงพลังมากกว่าความฉลาดเฉียบพลัน ความอดทนไม่ได้ทำให้คุณดูดีในวันนี้ แต่มันจะทำให้คุณดูมีค่าทุกวันหลังจากนี้ และเมื่อคุณฝึกความอดทนได้มากพอ คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกคำพูดที่ต้องรีบตอบ ไม่ใช่ทุกโอกาสที่ต้องรีบคว้า ไม่ใช่ทุกอารมณ์ที่ต้องรีบปล่อย และไม่ใช่ทุกคนที่คุณต้องตามให้ทัน เพราะบางครั้งการหยุดนิ่งคือการควบคุมเกม การรอจังหวะคือการสะสมอำนาจ และการอดทนคือการฝึกใจให้พร้อมสำหรับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความสำเร็จระยะสั้น วันนี้ผมจะพาทุกคนไปค้นพบว่า ความอดทนคือพลังเงียบที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นคนไม่ธรรมดาได้ยังไง ผ่าน 20 วิธีคิดแบบคนฉลาด ที่ไม่แค่สอนให้ทนแต่สอนให้ทนอย่างทรงพลัง และใช้มันเป็นอาวุธเงียบที่ชนะได้แม้ไม่ได้พูดอะไรเลย 1. อดทนไม่ได้แปลว่าอ่อนแอแต่อาจแปลว่าแข็งแกร่ง เกินจะตอบโต้สิ่งไร้สาระ ในยุคที่คนพร้อมจะโต้กลับทันทีที่โดนตำหนิ พร้อมจะลุกขึ้นสู้ทุกคำพูดที่กระทบใจ คนที่นิ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าไม่สู้หรืออ่อนแอ แต่ความจริงคนที่เลือกที่จะนิ่ง ทั้งที่สามารถโต้ได้ คือคนที่มีพลังภายในมากพอจะไม่หลงไปกับเรื่องไม่จำเป็น มันง่ายมากที่จะโกรธ ง่ายมากที่จะเถียง ง่ายมากที่จะปรี๊ดแล้วตอบกลับทันที แต่มันยากมากที่จะเลือกความเงียบ เพราะความเงียบต้องอาศัยวุฒิภาวะความยับยั้งชั่งใจ และวิธีคิดระยะยาว คนฉลาดรู้ว่า ไม่ใช่ทุกสนามที่ควรลงแข่ง ไม่ใช่ทุกการยั่วยุที่ควรเสียพลังไปตอบโต้ การอดทนต่อสิ่งไร้สาระไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการรักษาพลังไว้สำหรับสิ่งที่มีค่า คือการเลือกสู้ในสนามที่คู่ควรและปล่อยวางในสนามที่ไม่มีวันชนะ 2. คนที่ใจร้อนมักหมดพลังเร็วแต่คนที่อดทนได้นานมักอยู่ยาว สมัยนี้ใครๆก็อยากได้เร็วทำเร็วสำเร็จเร็ว เราจึงเห็นคนจำนวนมากมาเร็ว แล้วไปเร็ว เพราะพลังที่ใช้ขับเคลื่อนเขาคือ อารมณ์ ไม่ใช่ ความมั่นคงในใจ ในขณะที่บางคนดูเหมือนไม่ได้เร่งรีบ เขาทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอไม่โชว์ไม่โวยไม่วูบวาบ แต่เขายังอยู่ในสนามทั้งที่คนอื่นทยอยล้มเลิกกันหมด เพราะเขาไม่ได้ใช้อารมณ์นำแต่ใช้ความอดทนเป็นพลังเครื่องยนต์ คนฉลาดรู้ว่า ความเร็วอาจทำให้ไปถึงเป้าหมายได้ก่อน แต่ความนิ่งและอดทนเท่านั้นที่จะทำให้อยู่กับเป้าหมายได้ยาวนาน คนที่เร่งพุ่งไปก่อนมักจะหมดแรงก่อน แต่คนที่ทนได้จะมีแรงเหลือในวันที่คนอื่นหมดใจ ความอดทนจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือให้ไปถึงฝัน แต่คือเกราะคุ้มกันที่ทำให้คุณยังอยู่กับความฝันแม้มันจะลำบากกว่าเดิม 3. ความอดทนคือพลังภายในที่ไม่ต้องแสดงออกแต่เปลี่ยนทุกการตัดสินใจ คนส่วนใหญ่มองว่าพลังการกระทำความรุนแรงความสำเร็จ แต่ความอดทนคือพลังในรูปแบบตรงข้าม มันไม่ดังไม่ฉูดฉาดไม่ต้องประกาศ แต่กลับเปลี่ยนชีวิตได้ลึกกว่ามาก เพราะอะไร เพราะความอดทนเปลี่ยนการตัดสินใจในทุกจุดสำคัญของชีวิต ลองคิดดู ถ้าคุณทนฟังความคิดเห็นต่างได้ คุณจะได้เรียนรู้มากกว่าคนที่รีบโต้แย้ง ถ้าคุณทนรอผลลัพธ์ได้ คุณจะเลือกวิธีที่ยั่งยืนแทนที่จะเลือกทางลัด ถ้าคุณทนต่อความไม่สมบูรณ์ได้ คุณจะไม่ทิ้งของดีๆเพราะแค่ยังไม่สมใจ คนฉลาดจะมีคำถามในใจเสมอว่า ตอนนี้ฉันตัดสินใจด้วยสติหรือด้วยอารมณ์ ฉันรีบตอบเพราะมันถูกต้องหรือแค่อยากสะใจ สิ่งที่กำลังจะพูดมันจะสร้างหรือทำลายอนาคต ความอดทนคือพลังลับที่ช่วยหยุดก่อนจะพลาด และในหลายครั้งแค่คุณหยุดได้ทันก็ถือว่าชนะไปกว่าครึ่ง 4. ความอดทนทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ มีประโยคหนึ่งที่จริงมากและควรจำขึ้นใจเสมอ คนส่วนใหญ่ไม่ได้พังเพราะปัญหาแต่พังเพราะอารมณ์ที่ตอบสนองต่อปัญหา เราไม่ได้เสียเพื่อนเพราะแค่เข้าใจผิด แต่เสียเพราะโกรธแล้วพูดทำร้าย เราไม่ได้พังในงานเพราะมันยาก แต่พังเพราะท้อแล้วลาออก เราไม่ได้ล้มเหลวในชีวิตเพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะใจหมดแรงก่อนโอกาสจะมาถึง อารมณ์รุนแรงการเร่งผลลัพธ์ ความอดทนการชะลอความเสียหาย คนฉลาดจึงไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกอะไร แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควร เว้นวรรคให้ใจได้พักก่อนตอบสนอง พลังของความอดทนคือการเว้นระยะ ระหว่างสิ่งที่มากระทบกับสิ่งที่เราจะตอบกลับ และการเว้นระยะนั้นคือจุดเปลี่ยนชีวิตของคนฉลาด 5. ความอดทนคือการลงทุนที่ไม่มีต้นทุนแต่ออกดอกผลมหาศาล ในโลกของการลงทุน ทุกอย่างต้องใช้ต้นทุนเงินเวลาหรือพลังงาน แต่มีสิ่งเดียวที่เป็นการลงทุนที่ไม่มีต้นทุนเลย คือความอดทน ความอดทนไม่ต้องใช้เงิน แต่ได้กำไรเป็นสติ ไม่ต้องเสียเวลา แต่ช่วยให้ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่า ไม่ต้องทุ่มแรงมากมาย แต่ช่วยให้ไม่เสียแรงไปกับเรื่องไร้สาระ ลองนึกถึงสิ่งดีๆในชีวิตที่คุณได้มา ส่วนใหญ่ล้วนเกิดจากการอดทนรอผลลัพธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง ธุรกิจที่เติบโต สุขภาพที่ดีจากการดูแลตัวเอง หรือแม้แต่ทักษะที่ต้องใช้เวลาสะสม สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยถ้าเราใจร้อนและอยากเห็นผลทันที คนฉลาดจึงรู้ว่า ความอดทนไม่ใช่แค่ศิลปะของการรอคอยแต่คือยุทธศาสตร์ในการชนะ 6. ความอดทนคือสะพานที่เชื่อมจากปัจจุบันที่ลำบากไปสู่อนาคตที่มั่นคง หลายคนฝันไกลอยากมีชีวิตที่มั่นคงมีงานที่รักมีรายได้ที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ปัญหาคือเมื่อเจออุปสรรคระหว่างทางก็มักจะหันหลังกลับ ความฝันเลยค้างอยู่แค่ในหัว ไม่ได้กลายเป็นความจริง เพราะคนคนนั้นไม่สามารถอดทนกับความลำบากชั่วคราว ได้ แต่ถ้าคุณมีความอดทนคุณจะสามารถยอมลำบากก่อน เพื่อสบายในวันหน้าได้จริง คุณจะเข้าใจว่า วันนี้เหนื่อยแต่มันคือการสร้างกล้ามเนื้อของอนาคต วันนี้ทนเหงาแต่มันคือการเติบโตจากภายใน วันนี้ยังไม่สำเร็จ แต่กำลังอยู่บนสะพานที่นำไปสู่จุดนั้น ความอดทนไม่ใช่แค่การเดินผ่านปัญหา แต่มันคือสะพานลับที่คนจำนวนมากไม่รู้ว่ามีอยู่ เพราะมองหาแต่วิธีลัดจนลืมว่าสะพานที่มั่นคงที่สุดต้องสร้างด้วยความอดทน คนฉลาดจึงไม่วิ่งหนีเมื่อลำบาก แต่เขาจะอยู่ต่อยืนต่อและสร้างสะพานนั้นขึ้นด้วยตัวเอง 7. คนที่อดทนมักมีวุฒิภาวะทางจิตใจมากกว่าคนที่ฉลาด หลายคนเข้าใจผิดว่าความฉลาดคือการมีความรู้หรือความคิดที่รวดเร็ว แต่ความอดทนคือความฉลาดทางใจที่ลึกกว่าและสำคัญยิ่งกว่า คนที่อดทนเป็นคนที่รู้จักควบคุมอารมณ์ รู้จักจัดการกับความผิดหวัง และสามารถเผชิญกับความลำบากได้โดยไม่ถอยหนี ความอดทนสะท้อนถึงวุฒิภาวะทางจิตใจความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์และความรู้สึกของตัวเองอย่างเหมาะสม คนที่มีวุฒิภาวะสูงมักมีความสุขและประสบความสำเร็จในระยะยาวมากกว่า คนฉลาดทางใจจะคิดว่า ถ้าฉันยอมแพ้ตอนนี้ฉันจะเสียอะไรไปมากกว่าที่คิด และนี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่ฉลาดแค่ความรู้กับคนที่ฉลาดทั้งหัวใจและสมอง 8. ความอดทนสร้างความน่าเชื่อถือมากกว่าคำพูดฉลาด ในโลกการทำงานและความสัมพันธ์ คำพูดดีๆหรือความฉลาดวาจาอาจช่วยเปิดประตูได้ในบางครั้ง แต่สิ่งที่จะทำให้ประตูนั้นเปิดค้างและสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนคือการกระทำและความสม่ำเสมอ ความอดทนแสดงถึงความน่าเชื่อถือ เพราะคนที่อดทนจะไม่ยอมทิ้งกลางทาง เขาจะไม่รีบร้อนปล่อยมือแม้เจออุปสรรค เขาจะอยู่กับสิ่งที่เขารับปากไว้จนสำเร็จ คนรอบข้างจึงเชื่อใจและยอมรับในตัวเขา มากกว่าคนที่พูดเก่งแต่ทำไม่ได้ตามสัญญา ความอดทนจึงเป็นหลักฐานที่มั่นคงของความน่าเชื่อถือ และเป็นสิ่งที่คำพูดฉลาดเทียบไม่ได้ 9. ความอดทนช่วยให้เราไม่พลาดเป้าหมายเพราะอารมณ์ระยะสั้น หลายครั้งที่ความฝันพังเพราะการตัดสินใจแบบอารมณ์ร้อน เมื่อเจออุปสรรคเพียงเล็กน้อยก็ท้อใจและถอย เมื่อโดนใครพูดจาไม่ดีก็ลุกขึ้นโต้กลับโดยไม่คิด เมื่อเกิดความผิดพลาดก็เลิกพยายามทันที แต่คนที่มีความอดทนจะไม่ปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้นครอบงำ เขาจะหยุดคิดทบทวนและวางแผนใหม่อย่างใจเย็น ความอดทนจึงเป็นด่านแรกที่ปกป้องเรา จากการตัดสินใจผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ และช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแม้ในวันที่ทุกอย่างดูแย่ คนที่อดทนคือคนที่ไม่ปล่อยให้อารมณ์วันนี้กำหนดอนาคตของตัวเอง 10. ความอดทนทำให้เรากลายเป็นคนที่แข็งแรงจากข้างใน จิตใจเหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องฝึกฝน ถ้าไม่ฝึกจะอ่อนแอและล้มง่าย แต่ถ้าฝึกอย่างสม่ำเสมอจะแข็งแรงและยืดหยุ่น ความอดทนคือเวทเทรนนิ่งของจิตใจ ทุกครั้งที่เราอดทนต่อความลำบากเรากำลังสร้างความแข็งแรงภายใน ความเหนื่อยความผิดหวังหรือการถูกปฏิเสธ กลายเป็นน้ำหนักที่ทำให้เราเติบโตขึ้น คนที่ใจร้อนจะล้มง่ายและฟื้นยาก แต่คนที่อดทนจะยืนหยัดได้แม้พายุจะโหมกระหน่ำ และในวันที่ชีวิตง่ายขึ้นพวกเขาจะกลายเป็นคนที่มั่นคง และพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ 11. ความอดทนช่วยให้เราเรียนรู้จากความล้มเหลวแทนที่จะกลัวมัน หลายคนกลัวความล้มเหลว เพราะคิดว่ามันคือจุดจบ แต่ความจริงความล้มเหลวคือ ครูที่สำคัญที่สุดในชีวิต และคนที่จะเรียนรู้จากครูนี้ได้ต้องมีความอดทนมากพอที่จะผ่านมันไป ความอดทนทำให้เราไม่ยอมแพ้เมื่อเจอความผิดพลาด แต่ทำให้เราหยุดทบทวนวิเคราะห์และปรับปรุงตัวเอง เพราะเราเข้าใจว่าทุกความล้มเหลวเป็นแค่บททดสอบ และทุกบททดสอบมีค่าถ้าเราพร้อมจะอดทนเรียนรู้ คนที่อดทนจึงเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นก้าวเดิน และใช้ประสบการณ์นั้นสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม 12. ความอดทนคือกุญแจสู่ความสำเร็จในระยะยาวไม่ใช่แค่ชัยชนะชั่วคราว โลกที่หมุนเร็วทำให้หลายคนอยากเห็นผลทันที แต่ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องใช้เวลา และสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จนั้นไม่ใช่แค่ความฉลาด แต่คือความอดทนในทุกขั้นตอนของการเดินทาง คนที่มีความอดทนจะไม่ละทิ้งฝัน เพราะความลำบากชั่วคราว จะไม่เลิกร้อนเพราะแรงกดดันชั่วคราว และจะไม่เปลี่ยนเป้าหมายเพียงเพราะผลลัพธ์ยังไม่เห็นในระยะสั้น ความอดทนทำให้เราเดินทางอย่างมั่นคง และในวันที่เราประสบความสำเร็จ เราจะรู้ว่าทุกความอดทนนั้นมีค่าเกินกว่าที่คิด 12. ความอดทนคือกุญแจสู่ความสำเร็จในระยะยาวไม่ใช่แค่ชัยชนะชั่วคราว ในโลกที่ทุกอย่างดูเหมือนต้องเร็วและทันใจ หลายคนพยายามหาวิธีลัดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในเวลาสั้นๆ แต่ความจริงก็คือความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องอาศัยเวลานานและความอดทน ความอดทนทำให้เรายืนหยัดอยู่กับเป้าหมายแม้ในวันที่เหนื่อยล้าและท้อแท้ ทำให้เราไม่ถอดใจกลางทางเพียงเพราะยังไม่เห็นผลลัพธ์ทันที และทำให้เราเข้าใจว่าความสำเร็จที่แท้จริงคือการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยการเรียนรู้ ตัวอย่างของความอดทนที่เห็นได้ชัดคือผู้ประกอบการที่เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ในช่วงแรกอาจเจอความล้มเหลวทางการเงินปัญหาในการบริหารจัดการ แต่ถ้าพวกเขามีความอดทนและไม่ยอมแพ้พวกเขาจะปรับปรุงแก้ไข และเติบโตจนธุรกิจมั่นคงในระยะยาว ถ้าเปรียบเทียบความสำเร็จกับการปลูกต้นไม้ ความอดทนคือการรดน้ำใส่ปุ๋ย และดูแลต้นไม้อย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าจะไม่ได้เห็นผลทันที แต่ถ้าเรายังไม่หยุดดูแล ต้นไม้ก็จะเติบโตและให้ผลในที่สุด คนที่ฉลาดจึงรู้ว่า ความอดทนไม่ใช่แค่คุณสมบัติที่ต้องมี แต่มันคือกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงและยั่งยืน 13. ความอดทนช่วยให้เรารับมือกับคนยากๆได้ โดยไม่เสียศักดิ์ศรีตัวเอง ในชีวิตจริงเราไม่สามารถเลือกเจอแต่คนที่เราชอบหรือคิดเหมือนกับเราได้ตลอดเวลา เราจะต้องเจอกับคนที่ยากจะเข้าใจ เช่น คนที่เอาแต่ใจ คนที่ชอบดูถูก คนที่ไม่รู้จักขอบเขต คนที่พูดจาไม่รักษาน้ำใจ การตอบโต้คนเหล่านี้ด้วยอารมณ์จะทำให้เราตกอยู่ในเกมของเขา เพราะเขาอาจจะชินกับการสร้างความวุ่นวายอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีความอดทน เราจะสามารถวางใจให้เป็น ไม่ต้องเอาชนะ ไม่ต้องแสดงว่าถูก ไม่ต้องเสียเวลาเถียงกับคนที่ไม่พร้อมจะฟัง ความอดทนไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่คือความแข็งแกร่งแบบสุขุมของคนที่รู้ว่า เกียรติและสติสำคัญกว่าการชนะทางอารมณ์ ตัวอย่าง คนฉลาดที่ทำงานร่วมกับหัวหน้าขี้โมโหเขาไม่เถียงกลับไม่ประชด แต่ใช้วิธีรับฟังอย่างมีระยะถอย เมื่อควรถอย และรอเวลาที่เหมาะสมในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ นี่คือความอดทนที่นำไปสู่การเป็นผู้นำ ไม่ใช่เหยื่อ 14. ความอดทนทำให้เราฝึกเป็นคนคิดช้าลงแต่ลึกขึ้น ในยุคข้อมูลถาโถมความคิดเร็วกลายเป็นทักษะที่ทุกคนยกย่อง แต่ในความเป็นจริงคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน มักเป็นคนที่คิดช้าเพื่อให้แม่นยำและคิดลึกเพื่อให้รอบด้าน ความอดทนคือตัวเบรกที่ช่วยให้เราไม่รีบตัดสิน ไม่รีบตอบกลับข้อความด้วยอารมณ์ ไม่รีบตัดสินคนจากสิ่งที่เห็นภายนอก ไม่รีบเลือกทางใดเพียงเพราะคนอื่นบอกว่าเร็ว คนที่มีความอดทนจะมีพื้นที่ว่างทางใจในการวิเคราะห์เหตุผล ฝึกการคิดเป็นชั้นๆ รู้ว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคืออารมณ์ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนฉลาดมักคิดลึกก่อนพูดและนิ่งก่อนลงมือ ความเร็วพาไปไกลแต่ความลึกพาไปได้แม่น และความลึกต้องอาศัยความอดทนในการเรียนรู้และไตร่ตรอง 15 ความอดทนคือหลักฐานของการเติบโตในเงื่อนไขที่ยังไม่สมบูรณ์ ไม่ใช่ทุกคนจะได้เริ่มต้นจากจุดที่ดี บางคนมีข้อจำกัดมากมาย เช่น ครอบครัวยากจน ไม่มีเส้นสาย อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ไม่มีต้นทุนทางสังคม แต่คนที่มีความอดทนจะไม่ใช้ข้อจำกัดเป็นข้ออ้าง แต่ใช้มันเป็นแรงผลักที่จะค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองมี ความอดทนสอนให้เรารู้ว่า ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมจึงเริ่มต้น แต่จงเริ่มต้นในวันที่ยังไม่พร้อมแล้วค่อยๆทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นทุกวัน ความสำเร็จของคนหลายคนในโลกนี้เกิดขึ้น เพราะพวกเขาอดทนกับเงื่อนไขที่ไม่เอื้อ แต่พวกเขาเลือกที่จะสร้างพื้นที่เล็กๆ ให้ตัวเองเติบโตอย่างเงียบๆทุกวัน ตัวอย่าง นักธุรกิจคนหนึ่งไม่มีทุน ไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีอะไรเลย นอกจากความอดทน เขาทำของขายเล็กๆทุกวันขายไม่ดีไม่เลิกขาดทุนไม่หนีแต่เรียนรู้และแก้ไข 10 ปีผ่านไปเขาเติบโตจากร้านเล็กๆสู่แบรนด์ระดับประเทศ เพราะเขารู้จักอดทนในวันที่ทุกอย่างยังไม่สมบูรณ์ ข้อที่ 16 ความอดทนช่วยให้เราสร้างนิสัยเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว นิสัยไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในหนึ่งวันแต่มันเปลี่ยนทั้งชีวิตในหนึ่งปี นิสัยที่ดีคือสิ่งที่ทุกคนอยากมีแต่หลายคนไม่เคยมีไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ว่าอะไรดี แต่เพราะเขาไม่มีความอดทนพอที่จะฝึกสิ่งนั้นซ้ำๆจนกลายเป็นธรรมชาติ คนฉลาดเข้าใจว่า การมีวินัยไม่ได้เริ่มจากแรงบันดาลใจที่แวบขึ้นมา แต่มันเริ่มจากการอดทนฝืนใจตัวเอง แม้จะขี้เกียจ ฝึกซ้ำๆในวันที่เบื่อฝืนในวันที่ง่วง พอฝืนมากพอ มันจะกลายเป็นธรรมชาติของชีวิต ลองดูคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ นักกีฬาระดับโลกที่ตื่นตีสี่ฝึกซ้อมทุกวัน นักเขียนระดับโลกที่เขียนวันละหน้ามาตลอด10 ปี นักลงทุนระดับตำนานที่อ่านงบการเงินวันละ2 ชั่วโมงติดต่อกันเป็น 30 ปี เบื้องหลังพวกเขาไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือความอดทนที่ฝึกนิสัยเล็กๆ จนสะสมเป็นผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ ความอดทนจึงไม่ใช่แค่ทนรอ แต่คือทนทำ และนั่นคือสิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบถาวร ข้อที่ 17 ความอดทนคือพลังฟื้นตัวที่พาเราลุกขึ้นจากความล้มเหลวได้แบบคนมีภูมิ ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มแต่สิ่งที่ต่างกันคือ บางคนล้มแล้วนอนอยู่ตรงนั้นตลอดไป แต่บางคนล้มแล้วลุกได้เร็วขึ้นแข็งแรงขึ้นและเข้าใจโลกมากขึ้น คนฉลาดรู้ว่า ล้มไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่ล้มแล้วไม่ลุกคือการยอมแพ้ต่อชีวิต เวลาที่ล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรักการเงินสุขภาพหรือเป้าหมายใดๆเรามักเกิดเสียงในหัวที่ว่าเราไม่เก่งพอเราไม่ควรพยายามอีกเราไม่คู่ควร ซึ่งเสียงเหล่านั้นไม่ได้มาจากโลกภายนอกแต่มาจากใจที่ไม่อดทนพอกับตัวเอง แต่ถ้าคุณฝึกใจให้มีความอดทนพอจะอยู่กับความผิดหวัง คุณจะเริ่มเห็นว่า ความผิดพลาดคือครู ความล้มเหลวคือบททดสอบ และการอดทนผ่านไปคือกระบวนการปลุกภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ความอดทนคือพลังที่ไม่ทำให้เราวิ่งเร็วที่สุด แต่มันคือพลังที่ทำให้เราลุกขึ้นได้บ่อยที่สุด และเมื่อคุณลุกได้มากพอวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาล้มคุณได้อีก ข้อที่ 18 ความอดทนคือเข็มทิศที่ทำให้เราชนะอย่างมั่นคงในโลกที่หมุนเร็วเกินไป เรากำลังอยู่ในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็ว ตอบแชทเร็ว รวยเร็ว ปังเร็ว ประสบความสำเร็จเร็ว ทุกคนแข่งกันบนความเร็วแต่ลืมคิดว่าใครอยู่รอดได้นานที่สุดต่างหากคือผู้ชนะ คนฉลาดไม่วิ่งแข่งกับคนอื่น แต่เขาเดินอย่างมั่นคงแข่งขันกับตัวเองและอดทนอยู่กับเส้นทางของตัวเอง เพราะเขารู้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริงต้องใช้เวลา ความมั่นคงต้องใช้ความอดทน คนที่รีบเกินไปมักหมดแรงก่อนถึงเป้าหมาย แต่คนที่อดทนเดินช้าแต่แน่นเขาควบคุมทิศทางของชีวิตได้มากกว่า ความอดทนจึงเปรียบเสมือนเข็มทิศที่พาเราเดินในทิศที่ถูกต้อง แม้จะช้ากว่าใครแต่ก็มั่นคงกว่าใคร และสุดท้ายเราจะไปถึงเป้าหมายที่แท้จริงโดยไม่เสียศักดิ์ศรีตัวเองกลางทาง ข้อ 19 ความอดทนคือศิลปะของคนที่รู้ว่าจะไม่ตอบสนองต่อทุกอย่างที่มากระทบ คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปมีปฏิกิริยากับทุกเรื่องในชีวิต เพราะบางสิ่งเราแค่ต้องนิ่งให้เป็นแล้วมันจะผ่านไปเอง โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยสิ่งกระตุ้นอารมณ์ ข่าวร้าย คำพูดแย่ๆจากคนอื่น ความไม่เข้าใจจากคนรอบตัว ปัญหาที่ยั่วให้เราเดือดหรือถอดใจ หลายคนเสียพลังชีวิตไปกับการตอบสนองแบบทันควัน โต้กลับทันทีที่โดนดูถูก โกรธทันทีที่มีคนขัดใจดราม่าทันทีที่มีใครไม่เข้าใจเรา แต่คนฉลาดจะอดทนนั่งดูความรู้สึกของตัวเอง ก่อน แล้วเลือกตอบสนองจากปัญญาไม่ใช่จากอารมณ์ชั่ววูบ เพราะเขารู้ว่า ถ้าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ คนอื่นก็จะควบคุมคุณได้เสมอ โดยแค่ใช้คำพูดไม่กี่คำหรือสถานการณ์บางอย่าง คนที่อดทนคือคนที่กำลังฝึกไม่ตอบสนองต่อทุกสิ่ง เพื่อเก็บพลังไว้ใช้ในสิ่งที่สำคัญจริง ฮ่าฮ่า และนี่แหละคือศิลปะที่ทำให้คุณดูสุขุมดูฉลาดและน่าเกรงขามโดยไม่ต้องใช้เสียงเลยแม้แต่น้อย ความอดทนจึงไม่ใช่แค่รอได้ แต่มันคือสงบได้แม้ในวันที่มีสิ่งเร้ามากมาย ข้อ 20 ความอดทนคือบทพิสูจน์สุดท้ายก่อนชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาล มีคำพูดหนึ่งที่ลึกมากว่า ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จชีวิตจะทดสอบคุณอย่างหนัก เพื่อดูว่าคุณคู่ควรกับมันแค่ไหน ความสำเร็จที่แท้จริงมักไม่มาตั้งแต่วันแรกมันมาช้าและมาพร้อมอุปสรรค และคนที่ไปถึงเส้นชัยจริง ๆ มักเป็นคนที่ทนอยู่ในความมืดได้นานพอ จนกระทั่ง ประตูของโอกาสค่อยๆ เปิดออกให้เขาเห็น ในช่วงเวลาก่อนชีวิตจะเปลี่ยนมักจะเป็นช่วงที่หลายคนอยากจะถอย ทำดีมานานแต่ยังไม่มีใครเห็น พยายามหนักแต่ดูเหมือนยังไม่ก้าวหน้า ใส่ใจงานใส่ใจคนแต่ผลตอบแทนยังไม่มา แต่จุดที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่แหละ คือบททดสอบสุดท้ายว่าคุณจะอดทนอยู่ต่อหรือไม่ คนที่ฉลาดจะไม่ถอดใจในจังหวะนั้น เพราะเขารู้ว่าความมืดที่หนักที่สุดมักเกิดก่อนรุ่งสาง ความอดทนจึงไม่ใช่แค่คุณสมบัติของคนเก่ง แต่มันคือใบเบิกทางสำหรับคนที่จะก้าวข้ามเวอร์ชั่นเดิมของตัวเอง และเปลี่ยนชีวิตไปในแบบที่แม้แต่ตัวเองยังต้องทึ่ง ในโลกที่เร่งรีบ คนส่วนใหญ่มักมองว่าความอดทนคือ ความอ่อนแอ แต่จริง ๆ แล้วความอดทนคือพลังเงียบที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตมนุษย์ คนฉลาดไม่ใช่คนที่พูดมาก ไม่ใช่คนที่แสดงออกตลอดเวลา แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไรควรนิ่งและเมื่อไรควรเดิน และหนึ่งในอาวุธลับของเขาก็คือ ความอดทน ความอดทนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกจะรอในสิ่งที่คู่ควร และอดกลั้นต่ออารมณ์วาจาการตัดสินใจจนกว่าจังหวะที่เหมาะสมจะมาถึง คนฉลาดใช้ความอดทนเพื่อ รอดูผลลัพธ์แทนการเร่งผลตอบแทน ปล่อยผ่านเรื่องไร้สาระแทนการตอบโต้ อดกลั้นความรู้สึกชั่ววูบเพื่อรักษาเป้าหมายระยะยาว ไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็นความพยายามความอดทน ไม่ใช่พรสวรรค์แต่คือทักษะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีพื้นฐานแบบไหน ถ้าฝึกให้ตัวเองนิ่งให้เป็นรอให้ได้และยืนให้ไหว คุณจะเป็นคนที่แตกต่างและยิ่งใหญ่ ท่ามกลางคนที่ถอดใจไปก่อน เพราะในที่สุด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดที่ชนะ แต่คือคนที่อดทนได้มากพอจนถึงวันที่เขาเก่งที่สุด ต่างหาก ทิ้งท้าย ความอดทนกุญแจเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องอดทน ถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์ดีๆ คุณต้องอดทน ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ คุณต้องอดทน และถ้าคุณอยากชนะตัวเอง คุณต้องอดทนที่สุด เพราะความอดทนคือพลังเงียบที่แม้ไม่มีใครเห็นในวันนี้ แต่วันหนึ่งมันจะเปล่งประกายและเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล